สำบายดี สำบายดี อุ้ยสบายดีลูกสบายดีก่อน โอ้ยน่าหักอหลีน้องหนึ่งสิไปไสลูก น้องหนึ่งไปไส ไปไส น้องหนึ่งสิไปไสลูก ฮะ โอ้ยนางมึงแน่ น้องหนึ่งสิไปไสหุบเพื่องให้งัว <laughs> หุบพวง หุบพวงให้งัว <laughs>
โอ้
เบิ่งเนี่ยเฮ้ยเบิ่งเนี่ยตาสังเดี๋ยวนะ
ไปเอาเฟืองให้ง่วง
หุบพวง
บางรายจะไปเอาเฟืองให้ง่วงบ่
เออบางแน่เออหุบพวง
เฟือง โอ้
พังจะสองเถื่อว่าเอาหยังว่าหุบพวง
ไปย่านว่าไปเบิ่งเขาเราว่าอุชื่อ
เอ อ ไผหุบลูกไผหุบ
ไผวุบ
ไผหุบเพื่องลูก ไผหุบ
ยายย่อบ่ ยายย่อ
เอ้ ยใหญ่ย่อหุบ
ไปเอาก็เอาก็เขาไปให้ยายย่อแล้วบ่
น้องหนึ่งบ่ได้หุบบ่ โอ้ยไปหาแซวคนอัน ทีมงานปั่นข่าวก่อนเฮ้ย ทีมงานปั่นข่าวว่า
Good morning ค่ะ
อีหยังเกาะ ไอ้อ้อย เจ้าน่ะคอยได้ยินคืนนี่อีกน้อยหนึ่งจังสิโตนว่าสั้น <laughs> สบายดีอ้าย
เออสบายดี
ฟู เหลือหลายว่าสั้นปกติบ่เหลือแม่นบ่
เหลือหน่อยๆนะเหลือแต่เก่า
เหลือหน่อยๆอันนี้เหลือหลาย
เหลือหลายกินของควรเลย
ว้า
เบิกมือละแสนเนาะ
เออเหลืออยู่เหลือกินหน่อย เออสบาย
สบายดี
โอ้ยาตีเก่งขนาดเนาะ เหตุให้ลูกน้องเหลือหลายนี่
เรือ เรือก็หลายหนีก็หลาย
<laughs> เหลือหลายเราบ่บ่ บ่แต่เก่าบ่ได้เหลือปานนี้เราเหลือน้อยหนึ่งเราว่า
เรือก็หลายหนีก็หลาย
<laughs>
ไล่นำเอากันก็หลาย
เบิดแห้งว่าติ
ประวัตินะมุคันว่าบ่มีคนโตนบ่มีจักเทื่อจักเป็นอะไร
อืม มันก็แม่นนั่นแหละ
มันต้องมีนะคนโตน
<laughs> ยังน้อยหนึ่งจังสิโตนแล้วอะ
เอาสุปีนั้นมีแต่เอาสามคนสี่กับค่อยได้
บ่
นี่นี่ห้าคนนะห้ากับค่อ้ยนี่
โอ หาคนปีนี่
บ่รอดอยู่
<laughs>
เดี๋ยวเบิ่งโต๊ะเครื่องกับเก่านี่
เพิ่นสิเอาเป็นข้าวบ่หรือสิขายนำ
ใคร
ให้อ้อย
เวลาออกมาแล้วเคลียร์แล้วนะ
เออเคลียร์เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยแต่คืนนี้คุณ
เออเหลือเงิน
จบ
เหลือเงินสองล้านเท่าใด
เท่าไหร่วะ
สองล้านกว่าแล้วว่าเหลือสองล้านกว่า
เอ้ย สองล้านห้าแสน
ไผเหลือหลายกว่าหมู่ทีมนี่
น้อง
ฮะ
น้อง เฮียบ๊อบ
เหลือหลายน่ะ
สี่ล้าน
โหเฮียมันคือเหลือหลายว่ะ
แล้วก็ว่าเหลือนั่นกันลูกเคยจะเตียงแล้ว
เออเหลือที่หนึ่งพุ่นน่ะ
เพราะว่ามัน
ที่สองเฮียบ๊อบ
เพราะว่ามันเบิกพันป่าน
อืมอืมอืม
มันเบิก
เบิกใส่ลวงหนาพี่น้อง ผู้ผู้ขาดก็ขาดเคินก็เบิกใส่ลวงหนาน้ำซื้ออยู่ซื้อกิน
มันเบิก เพราะว่าไม่อ่อยเราสตาร์ทแรกก็ห้าร้อยบาทเลย
<laughs> คนขาดหลายเฮ้ยก็ต้องเติมหลายและคนขาดหลาย
ห้าร้อยบาทนี่คุ้ม
ขาดหน่อยเติมหน่อยขาดหลายเติมหลาย
ห้าร้อยบาทนี่ห้าร้อยบาทคุ้มสิบมื้อบัดแรกพอได้แต่สามมื้อ โยก
<laughs> เพื่อแล้วงานจะจ่อยบ่ติงกะบุกหลาย งานปั่นเขาพี่น้องมันเป็นงาน แบบต้องต้องบุกให้มันทันเด้ ไผก็อย่าเก็บอย่าเก็บใส่ลูกสบายดี
สบายดีป้าลุง
ล้างหน้าหรือยัง
เฮ้ย
ล้างหน้าหรือยัง
ยอดเลย
สุดยอดเลยนะ
เนื้อโบราณ
ถ้ามันได้ว่างนี่ก็ค่อยว่าว่าง
ยังบ่ล้างยังบ่ล้างไปล้างติลูก
ว่าเปลี่ยนกักใหม่นี่นะ
แบกเขาคาปั่นไปเก็บพี่น้อง ถ้าย่อยเก็บเคี้ยแล้วเมื่อคืนนี่ โอ้เฮียบอบเรือลายเนาะสี่ล้านปลายเรืออยู่เรือกิน เออไปแม่นั่งไปแม่
ป้า ป้าเอากุญแจมาไขประตู เขาจะเอาเข่าเขาเอากุญแจมาไขประตู
โอ้คือควรเถอะเนาะ
เอาเฟืองได้มื้อนี้นะ
คือควรเถอะเนาะหนาใหญ่ ใช้สบายดีป้าลุงก่อนลูก
สบายดีป่าลุง
นั่งสิเป้าหยัง
เจ้าผุ่น
ป้าพุ่น <laughs> ปลูกผัก งานนี่สุดยอดเนาะงานนี่เนาะ
ดีนะเรื่องเขาจูนยังได้เรือ
<laughs> ข่อยต้นยังได้เหลือหรอ <laughs> มาเว้าให้หัวคนอีหยังวะ ข่อยต้นมันยังเหลืออยู่แล้ว <laughs> เว้าให้หมูหัวโอ้ย
ทานมาแล้วโตนก็ยังเหลืออยู่บ่
เออกันต้นกันยังเหลืออยู่แล้ววะ แบบเมื่อยนะพี่น้องบ่แบบ
สงสัยอันสงสัยอันคิดใส่ปี
<laughs> แบบบ่แบบว่าเมื่อยบ่รอดก็คือหยุดนั่นเด้พี่น้อง ฮะฮะ
พี่นาแล้วเตรียมแห้งอย่าต้นวะ
อืม อ่า ปีหน้าเตรียมอุ่นเครื่องรถ เฮ้ย เฮ้ยลูกน้องเฮียติ่งแบบว่าให้หัวเอ็งหัวเตะเตินอยู่ แล้วว่าต้นก็ยังเหลืออยู่แล้ว <laughs> โตยังเหลือหลายอยู่เฮ้ยคือว่าสิบ่เหลือเราอ่ะ โตเดือน ยังน้อยหนึ่งจังสิต้นเราอ่ะอดยังน้อยหนึ่งว่าซั่น ยังน้อยหนึ่งจังสิต้นเราอ่ะ
คือได้ใส่สุดงามลายของอ้อยใช่วะ
อ่าบ่เห็นกันแต่หึงมาซื้อหยัง
คนสิตายแล้วนี่นะ
อ้าว
ท้องว่าไอ้บ่เศร้าให้ไปซิมไป
เดี๋ยวซักยา
อืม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  ถามไทยทีมงานปั่นเขาพี่น้องเนาะก็ดีอกดีใจนำ เว้านัวหัวมวนแซวกันไปนำ ไอ้อ้อยเนาะ คิดว่าสิบ่เหลือเราอะยังเหลือ คนเฮาเนาะ คันคนขาดคืน หลายอันหลายแนวก็ เบิกหลายเนาะพี่น้องเนาะกินอยู่ อื่นๆเนาะเรื่องส่วนตัวของเพิ่น ของแต่ละคนเนาะก็บ่คือกันพี่น้องการใช้จ่ายแต่ละเฮือนละซ่านแต่ละคนก็บ่คือกัน ผู้ใดใช้จ่ายกินน้อยก็เหลือหลายเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดกิน หลายก็เหลือน้อยอ่ะเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าเราเราว่าโอ้ยคิดว่าสิบ่เหลือแล้วว่ะยังเหลือแล้ว <laughs> คิดว่าสิบ่เหลือหลาย ปกติไปเฮ็ดงานก็เหลือบ่หลายเพิ่นว่า อันนี้เหลือหลาย ถือว่าหลายหลายคนบ่มีก็ถือว่าหลายเนาะพี่น้องสองล้านปลาย มะเขือก็กำลังเป็นงามงามมะเขือพลอยเลยนี่ มะเขือคืนแต่ว่ามันกรอบ มันกรอบแซ่บ จักได้พันมาแต่ทางใดจำบ่ได้แล้วก็เอาในมันมาโห้ย โห้ยแล้วเป็นหมาก ออกคืนคืนแต่ว่ามันกรอบแซ่บมะเขือคืน เมื่อคืนนี้เนาะ กินซุ่มแซวเลี้ยง สาวลังเนาะครอบครัว พร้อมทั้งครอบครัวและพี่น้องเลี้ยงญาติพี่น้องผู้ที่มีน้ำใจมาซอยเกี่ยวข้าวแล้วก็เลี้ยง เลี้ยงส่งทีมงาน ปั่นข้าวเพราะว่าจบแล้วเนาะ สรุปแล้วเมื่อคืนนี่สรุป สรุปบัญชี <laughs> แล้วก็สลองกินเลี้ยงเลย อิ่มน้ำสำราญ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ป้าเม้าจะขอจบไว้สำนีก่อนชม อากาศก็ดีดีพี่น้องชมวิถีชีวิตยามเช้า ประจำมื้อประจำวัน น้องหนึ่งก็น่าฮักน่าฮักจะแม่นเว้าเก่งพี่น้องเอ้ยหูจักความแต่แต่ สมาหูจักความแต่เมื่อคืนนี่คนหลายๆ น้องหนึ่งอยู่ซ้ายยกมือขึ้นยกมือขึ้นอีกแล้ว น่าฮักขนาด น่าฮักทุกคนพี่น้องเด็กน้อยนะน่าฮักคนละแบบ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสุขดีมีความสุขทุกท่านทุกคนสบายดี